ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย ไปกดอันนี้ซะละหนูแม่ หนูมันขึ้นแล้วอะ ไม่ได้กดอะไรเลย เอานี้ไปเลยเนาะ ทางตรงไปเลยเนาะ ไม่ได้ตั้งโฆษณาด้วย ไม่เป็นไร ขึ้นไปยังไง วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบสี่ อุ้ยหวยจะออกอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ ชมดาวน้อยนะคะ ชมดาวน้อยมาเป็นอันดับแรกนะคะ กิติธนาสวัสดีทุกบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะน้องกิติธนา สวัสดีค่ะ ตัวร้าย สวัสดีนะคะ คุณบุญเรือง ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ กิติธนาสวัสดีครับพี่ชมพู่น้อย แล้วก็ให้หัวใจบวกๆมา ขอบคุณนะคะ คุณบุญเรือง คุณบุญเรืองก็บอกว่าเลิฟหนึ่งกิติธนา สวัสดีครับ พ่อบุญเรือง ชมดาวน้อย สวัสดีค่ะคุณกิติธนา กิติธนาก็ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมา ขอบคุณนะคะ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาแบบรัวๆเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นต้นนั้นเนาะ ต้นนางหวานเนาะ แต่ว่าทางบางบางบางที่เขาจะเรียกว่า ต้นบอนเนาะ เอ่อ อันนี้ก็จะข้างหน้านี่ก็จะเป็นต้นงาช้าง แล้วก็ต้นลิ้นมังกรเนาะ อ่า แกงนางหวานเนาะ คนที่บ้านเขาจะเรียกแกงนางหวานเนาะ มันแบบเราตัดไปรอบนึงแล้ว แต่มันก็งามมากๆเลย เราบอกว่าใครอยากได้ก็มาเอาไป ใครจะเอาไปแกงขายก็มาเอาเนาะ เพราะว่าเสียดายมัน เพราะว่า มันรกไง แล้วเราก็จะตัดอีก เพราะว่ายุงมันเยอะ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาแบบรัวๆเลยจ้า ขอบคุณมากนะคะ น้องกิติธนา ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ตัวร้ายก็เยี่ยวๆมา ขอบคุณนะคะ คือ ต้นนางหวานนะนะ มันแบบแกงอร่อยนะคะ ใส่ใส่แคบหมูอะไรเงี้ย แกงแล้วก็ใส่แบบใส่ยานางเนาะ บางที่เขาก็จะแบบว่าเขาจะเอาไปนึ่งก่อนเนาะเขาทำทำเป็นท่อนๆๆแล้วเขาก็เอาไปนึ่งแล้วก็เอามาแกง ติธนาสวัสดีครับตัวร้ายไร้ซึ่งความรู้สึกขอบคุณมากนะคะไร้ซึ่งความรู้สึกกินเป็นไหมคะ แกงนางหวาน แกงนางหวานอร่อยกิติธนาสวัสดีครับ พี่ตัวร้าย ตัวร้ายก็สวัสดีครับคุณกิติธนาไร้ซึ่งความรู้สึกสวัสดีค่ะชมพู่น้อยสวัสดีนะคะไร้ซึ่งความรู้สึก แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ กินเป็นไหมคะแกงนางหวานอ่ะ เคยกินไหมแกงนางหวานใส่ใส่แคบหมูเคยกินไหมกิติธนาสวัสดีครับพี่ไร้ซึ่งความรู้สึกกิติธนากินไหมเป็นไหมครับ แกงนางหวานนะกินเป็นไหมครับตัวร้ายสวัสดีครับไร้ซึ่งความรู้สึกไม่มีมงเลยไม่ได้ เลยไม่ได้ลุ้นเลย <laughs> เอ๊ะทำไมทำไมบ้านเราไม่มีมงอะเนาะเออมงไม่มามงไม่มา มงไม่ลงอ่ะ ขอบคุณนะคะกิตนาก็ว่าละหมาเนาะไม่มีมงอ่ะ บ้านเราไม่มีมงทำไมมงไม่มา ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กิติธนาก็ให้หัวใจแบบตก ฝนนี้ฝนตกหลายรอบแล้ว ฝนตกค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้ ตัวร้ายวันนี้ดวงตาสว่างเยอะเออดวงตา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาเป็นกำลังใจให้เราบอกว่าถ้าใครอยากกินก็มาเอาไปแกง ใครอยากแกงขายก็มาเอา เราบอกเนาะ แต่เป็นหนึ่งในใจเจ้าบ้านก็ดีแล้วค่ะ ตัวร้ายที่แคเจ้า <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ ตัว ไร้ซึ่งความรู้สึกก็หัวเราะมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ตัวร้ายอุตตะ <laughs> ตัวร้ายที่แขได้บอกอุตตะ ยายจุ๋ยสวัสดีเจ้าบ้านขอบคุณนะคะยายจุ๋ย ยายไร้ซึ่งความรู้สึกก็หัวเราะมา ยีธนาก็หัวเราะแบบอะไรนะจระเข้เหรอ ยายจุ๋ย ขอบคุณนะคะยายจุ๋ยกิตนาก็หัวเราะนาเคี้ยวมาขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ตัวร้ายที่แคร์เจ้าสวัสดียายจุ๋ยยายจุ๋ยก็สวัสดีตัวร้ายทักทายทักทายกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ยายจุ๋ยก็ไลค์ซึ่งความรู้สึกสวัสดีค่ะกิติธนาก็ให้หัวเราะหมาหน้าเขี้ยวมาเลยกิติธนาเนาะ ขอบคุณน้องกิติธนามากๆเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กิติธนาก็หัวเราะมายายจุ๋ยยายจุ๋ย ยายจุ๋ยก็ทักทายสวัสดีน้องกิติธนายาเส้น น้องยาเส้นสวัสดีครับชมพู่น้อยยายจุ๋ยก็สวัสดีน้องยาเส้น สุพจน์เจ๊คนสวยสวัสดีครับ ยาเส้นยาเส้นสวัสดีครับ กิตนาสวัสดีครับพี่ยาเส้น คุณทรงพล ทรงพลคนอุดรสวัสดีครับพี่ชมพู่น้อยขอบคุณนะคะน้องทรงพล คุณบุญเรืองสวัสดียาเส้นระวังเด้อยาเส้นดาวเรืองกำลังไป ไปติดติด แล้วอะไรเนี่ย <laughs> สองแสนหนึ่งหมื่นแล้ว หนึ่งจุดห้าล้านไม่ไม่เกิน ไม่เกินไปเกินเกินฝันเหรอ <laughs> ยาเส้นได้หนึ่งจุดห้าล้านเลยเหรอ โอ้เยี่ยมเลยยาเส้นเนาะกิติธนาก็ ยาเส้นก็ทักทายกิติธนาสวัสดีครับ กิติธนาก็สวัสดีครับพี่สุพจน์ทรงพลสวัสดีครับคุณกิติธนานะคะขอบคุณทักทายกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จำดาน้อยก็ยาเส้น ยาเส้นก็ทรงพลสวัสดีครับตัวร้ายสวัสดีครับคุณทรงพลยายจุ๋ยก็สวัสดีน้อง ทรงพลคนอุดร คุณบุญเรืองก็คุณกิตติทักทายกันนะคะทรงพลก็สวัสดีครับพี่ยาเส้นชูเกียรติขอบคุณนะคะกิติธนาก็ให้อะไรปะอาภาษาอังกฤษอ่านว่าไงกิติธนา ขอบคุณนะคะอ่านว่าออกเด้อ คุณบุญเรืองก็ยายจุ๋ยสวัสดีครับ ยายจุ๋ยก็สวัสดีครับคุณบุญเรือง Channel นะคะทักทายกันนะคะสมพลก็สวัสดีครับยายจุ๋ย ยาเส้นก็คุณบุญเรืองสวัสดีครับ น้องคนรักสวัสดีครับและไร้ซึ่งความรู้สึก ทรงพลสวัสดีครับพี่บุญเรือง Channel กิติธนาก็หัวเราะอาปากจ้างปางมาใช่ไหม บุญเรืองก็คุณทรงพลกิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาแบบรัวๆจ้ะอย่าเส้นกระชมดาวน้อยสวัสดีครับ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาคุณทรงพลก็น้องโคตรรักสวัสดีครับ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาพี่หมาย ขอบคุณฮะพี่หมายที่มาเป็นกำลังใจให้พี่หมายก็น้องชมพู่น้อยสวัสดีจ้ากิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมา น้องคนรักสวัสดีค่ะยายจุ๋ย กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมายาเส้นตัวร้ายสวัสดีครับ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาขอบคุณทุกกำลังใจนะคะยายจุ๋ยก็สวัสดีพี่หมายยายจุ๋ยอยากกินไหมแกงยางหวานน่ะ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมา กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาน้องคนรักก็ทักทายสวัสดีค่ะคนทรงพลคนอุดร คุณบุญเรืองก็คุณหมายสวัสดีครับกิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมา ตัวร้ายเราจะติดตามเจ้าไป <laughs> กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาแบบรัวๆนะคะขอบคุณนะคะ น้องกิติธนาคุณสุพลก็สวัสดีครับพี่หมายใจจริง กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาพี่หมายก็น้องกิติสวัสดีจ้า กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาอย่าเส้นน้องคนรักสวัสดีครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทรงพลสวัสดีครับคุณตัวร้าย กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมา พี่หมายก็ทักทายน้องทรงพลสวัสดีจ้า กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาหมายพี่หมายใจจริงสวนผักก็สวัสดีจ้าน้องสายาเส้นจ๋า ขอบคุณนะคะทักทายทักทายขอบคุณสติกเกอร์ทุกดวงด้วยนะคะคุณบุญเรืองก็สวัสดีน้องโคตรรักกิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาแบบรัวๆเลยนะคะขอบคุณน้องกิติธนามากนะคะ ยาเส้นก็ไร้ซึ่งความรู้สึกสวัสดีครับ พี่หมายก็สวัสดีค่ะคุณบุญเรืองจ้าพี่หมายก็เยี่ยวเยี่ยวมาพี่สมคิด ขอบคุณนะคะพี่สมคิดชมพู่น้อยสวัสดีจ้า สมพลก็ไลฟ์ซึ่งความรู้สึกสวัสดีครับน้องคนรักสวัสดีค่ะยาเส้น ยาเส้นก็ทักทายพี่ไม้สวัสดีครับตีธนาสวัสดีน้องคนรักนะครับ สมพลก็สวัสดีพี่สมคิดสมคิดก็พี่ไม้ใจจริงสวัสดีจ้า น้องคนรักสวัสดีค่ะป้าสมคิดกิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆรัวๆมาเนาะค่ะ พี่สมคิดกับน้องทรงพลสวัสดีค่ะกิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาแบบรัวๆเลยจ้ะ น้องคนรักก็สวัสดีค่ะคุณกิติธนา กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาน้องคนรักสวัสดีค่ะป้าหมาย ทรงพลคนอุดรไม่เห็นพี่สมคิดมานานแล้วครับ พี่สมคิดมาทุกวันนะคะ กิติธนา ก็ให้หัวใจบวกๆมาพี่สมคิดขึ้นไลฟ์เที่ยงนะแต่ช่วงสองวันวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมพี่สมคิด สมคิดสวัสดีค่ะน้องโคตรรัก คุณบุญเรืองก็ทักทาย ว่าจะกัดก่อนมากิติธนาก็ให้หัวใจบวกมายายเส้นบอกสมคิดสวัสดีครับ พี่สมคิดก็กิติธนาสวัสดีค่ะกิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาแบบรัวๆเลยจ้ะ พี่สมคิดก็ยาเส้นสวัสดีครับ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาทรงพลก็ให้หัวใจกอดๆมาขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ที่มาเป็นกำลังใจให้และซึ่งความรู้สึกก็ให้หัวใจกอดๆมากิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาสมคิดคุณบุญเรืองสวัสดีค่ะ พี่สมคิดก็คุณบุญเรืองสวัสดีค่ะกิติธนาก็ให้หัวใจบวกๆมาพี่สมคิดก็ดาวเรืองสวัสดีค่ะ กิติธนาก็บอกสู้ๆนะขอบคุณนะคะน้องกิติธนาอย่าอย่าเส้นพึ่งตื่นนอนทั้งวันโอ้ดีแล้วแหละจะได้หายไวๆอย่าเส้น เอาพักบ้างเนาะกินยุงกินยาแล้วก็นอนพักบ้าง เราจะไปจอดให้ใครแล้วก็จอดไว้แล้วเราก็นอนหลับ ส่งผลก็สวัสดีครับดาวเรืองพักผ่อนบ้างเนาะ
สวัสดีค่ะคุณถาปณี
กิติธนาก็ให้หัวใจบวกมาตัวร้ายสวัสดีครับมาดามสมคิด กิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมาขอบคุณนะคะพี่สมคิดตัวร้ายที่แคร์เจ้าสวัสดีค่ะ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณสติกเกอร์ทุกดวงนะคะขอบคุณหลายๆเลยนะคะ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกมาน้องเขารักสวัสดีค่ะคุณบุญเรืองกิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมาพี่หมายก็เยื่อมาแล้วจึงความรู้สึกก็ให้จะกอดมา กิติธนาก็เสิร์ฟน้ำมาพี่หมายก็สวัสดีจ้าน้องสมคิด แล้วเส้นบอก love สิบสี่ ขอบคุณนะคะยายจุ๋ยก็ให้สติ๊กเกอร์มารัวๆพี่สมคิดใช่ค่ะพี่ถาปนี ขอบคุณนะคะพี่ถาปณีชมพู่น้อยขอบคุณนะคะ พี่ถาปณีก็ทักทายสมคิด พี่ถาปณีก็ทักทายคุณบุญเรืองสวัสดีค่ะกิติธนาก็สวัสดีครับน้องถาปณี น้องคนรักสวัสดีค่ะพี่คุณถาปณียายจุ๋ยไม่เห็นน้องเบสเลย สงสัยหลับตะเลิด น้องคนรักก็สู้ๆนะแล้วก็ให้น้ำมา ตัวร้ายที่แคนเจ้าสวัสดีค่ะคุณถาปณีสมคิดกับพี่ถาปณีสวัสดีค่ะ ถาปณีก็ยายจุ๋ยสวัสดีค่ะกิติธนาก็ให้หัวใจบวกมายาเส้นสวัสดีครับ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมาพี่ถาปณียาเส้นสวัสดีครับ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมาพี่ไม้สวัสดีครับคุณถาปณี กิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมาพี่ไม้ก็ให้ หัวใจบวกบวกมาถาปณีคุณไม้ใจจริงสวัสดีค่ะ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมานะคะพี่ไม้ก็สวัสดีจ้าน้องโคตรรัก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ กิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมายายจุ๋ยก็สวัสดีจ้าน้องทาปณีทาปณีก็คุณกิตติพี่สมคิดก็ ให้ heartbeat เหรอ love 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 กิติธนาก็ให้หัวใจบวกมารัวๆดิ พี่ดาปณีก็คุณทรงพลคนอุดรสวัสดีค่ะพี่เดือน ขอบคุณนะคะพี่เดือน love สิบแปดจ้าชมพู่น้อยมาให้กำลังใจ love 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 ขอบคุณนะคะพี่เดือนพี่เดือนไลฟ์ก็ไม่ได้ไปเลยพี่เดือนบางทีตรงก็ทำงานเนาะ เมื่อวานนี้จอดไว้แล้วจอดไว้ให้ไอ้น้องเบสแล้วก็ทำงานแบบรวดเดียวจนเข้าลงเลยอะ สมคิดกับพี่เดือนสวัสดีค่ะยาเส้นกับ พี่เดือนสวัสดีค่ะปักปังแน่ก็เยี่ยวเยี่ยวมากิติธนาก็ให้สติ๊กเกอร์มาบวกบวกมาจ้าพี่หมายสวัสดีจ้าคุณเดือนจ้า กิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมาพี่เดือนก็คุณถาปณีสวัสดีจ้า พี่หมายก็ทักทายน้องดาวเรือง น้อง ปังปังแน่ก็สวัสดีครับพี่เดือน กิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมาปังยาเส้นกับปังปังแน่สวัสดีครับกิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมาแบบรัวๆเลยนะจ๊ะ พี่ถาปณีคุณเดือนสวัสดีค่ะพี่เดือนก็สมคิดน้องสมคิดสวัสดีจ้ากิติธนาก็สวัสดีค่ะปังปังแน่ยายจุ๋ยก็เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวมา เดือนก็คุณไม้สวัสดีจ้าปังปังแน่สวัสดีจ้าคุณกิติธนาขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้พี่เดือนก็ พี่เดือนก็ คุณไม้ กิติธนาก็ ปังปังแน่สวัสดีครับยายจุ๋ยก็เยี่ยวเยี่ยวมา พี่เดือนก็คุณไม้ใจจริงปังปังแน่สวัสดีครับคุณกิติธนากิติธนาก็ให้หัวใจบวกบวกมาพี่เดือนก็น้องปังปังแน่สวัสดีจ้า ยาเส้นก็ยายจุ๋ยสวัสดีครับน้องเบส
สวัสดีค่ะป้าเดือน
ขอบคุณนะคะน้องเบสที่มาเป็นกำลังใจให้ พี่น้อยสวัสดีครับสวัสดีจ้าน้องเบส พี่เดือนบอกว่าไม่เป็นไรจ้าไปดูหลังบ้านกันก็แล้วกันนะเดือนนาก็ให้จะบวกบวกมาเบสก็ พี่เดือนสวัสดีครับกิติธนาก็ให้จะบวกบวกมาพี่เดือนกับน้องยาเส้นยาเส้นกับ